สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
สวัสดีครับ
Wedding Plan The Series นะครับ sunnywnrt นะครับ
Wedding Plan The Series ครับ
รับบทสายลมครับ
ลักนภันนะครับ รับบทน้ำเหนือครับ
อ่าซีรีส์เดินทางผ่านครึ่งทางไหมถือว่าครึ่งไหม
เกินครึ่งแล้วดีกว่า
เกินแล้วครับใกล้จบแล้ว
เป็นไงบ้างคลอดแล้วคลอดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็อบอุ่นมากเลยครับ ตอนนี้เหมือนกับมีแฟนๆ เนี่ยเข้ามาคอยให้กำลังใจตลอดเลย ไม่ว่าจะคอมเมนต์ใน Twitter ใน ไอ จี ในทุกอย่างเลย ดีใจมากเลยครับ
ครับพวกเราก็ดีใจมากที่เหมือนกับว่าผลงานของพวกเราไปสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนครับ
อืม
อืมทำไมทำไมถึงตัดสินใจมา cast ซีรีส์เรื่องนี้
อืม ครับก็เหมือนกับโอกาสมาถึงตรงหน้านะครับ ก็เลยอยากลองดูครับ ถึงว่าถึงแม้ว่าตอนแรกจะมาด้วยความหวังที่ริบหรี่ครับ เพราะว่าเป็นมี My Why เลย ผมรู้สึกว่ายากมากที่จะได้ครับ
ครับเหมือนกันครับคือเหมือนเราก็สนใจทางด้านนี้อยู่แล้วแล้วแล้วพอแบบเราเห็นว่ามีมาเปิด casting เราก็เลยแบบมาลองดูอย่างน้อยเราก็ได้มาประสบการณ์แต่ว่าสิ่งที่เกินคาดของเราก็คือการได้มาเป็นสายลมน้ำเหนือ
อืม
แล้วเราทั้งสองคนมีประสบการณ์ในด้านการแสดงมาก่อนไหมคะ
ครับก็เคยผ่านมาบ้างครับ เล็กๆน้อยๆแต่ว่านี่เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้รับบทแสดงนำ
ที่ถ้าเรื่องแสดงก็เรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับที่เป็นแบบว่าได้แสดง
แล้วตอนที่ประกาศว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้แหละเราจะแสดงนำทั้งสองคนแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็แบบโอ้โห
มีตรงนี้เลยปะมีอะไรปะ
โอ้โห เท่านี้กว่านี้อีกครับ
เออ
คือแบบดีใจมากครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนี่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเหรอแบบนี้ครับ
เหมือนกันครับแบบดีใจตกใจมากตอนนั้นแบบเพิ่งเลิกเรียนแล้วแบบก็มีสายโทรมาเลยแบบเอ้ยได้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นบทน้ำเหนือนะก็ดีใจมากครับแบบโทรหาพ่อโทรหาแม่
อย่างตอน cast เราต้องเจอแบบหลายๆคนถูกไหมหลายๆคู่เวียนเวียนกันเรามีแบบมองไหมว่าแบบเฮ้ยคนนี้มันเข้าขากับเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีมองครับ เพราะว่าตอนเข้าไปในในห้องแคสเนี่ยมันเหมือนกับมีผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะผมผ่านผ่านการเข้าคู่มาหลายคน แต่ว่าพอเข้าไปกับน้องปลั๊กก็คือ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีคำถามเพิ่มขึ้นนะ มีคำถามเยอะขึ้นนะ อะไรแบบนี้ครับก็เลยแบบ
อะไร
น่าจะคนนี้ คนนี้หรือเปล่านะ ถ้าเป็นเราก็ต้องเป็นเขาหรือเปล่านะ
เออมีความรู้สึกนี้เลย
ครับ ใช่
อ่ะเราผักเป็นไงบ้างคะ
ครับตอนแรกก็ไม่ที่ไป cast ไม่ได้เป็นบทน้ำเหนือก่อนครับเป็นแบบอีกบทหนึ่งก่อนแล้วพอไป cast บทนั้นเสร็จพี่ทีมงานก็แบบเอาบทน้ำเหนือมาให้อะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบได้เจอพี่ซันนี่เลยแบบตอนเย็นก็คือได้เข้าคู่ด้วยกันเลยในบทน้ำเหนือกับสายลมครับก็รู้สึกว่าก็ผ่านไปผ่านไปด้วยดี
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราแบบได้เห็นตั้งแต่แบบซีรีส์ on อี พี หนึ่งจนมาถึง อี พี ห้าแล้วเราเห็นยอด follow ของเราอ่ะของของของทั้งสองคนที่มันโตขึ้นเรื่อยๆมีแบบออกไปข้างนอกแล้วแบบเจอแฟนไหมคะหมายถึงว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยแฟนๆเขาแบบ
<laughs> ครับ อืม
อ่ามีครับล่าสุดเลยเนี่ยผมไปสยามไปซื้อคอนแทคเลนส์ครับก็กำลังเดินเดินอยู่ตอนนั้นก็คือสภาพดูไม่ได้
สนับสนุนเรา
<laughs> สภาพดูไม่ได้แต่ว่าเดินเดินไปแล้วมีแบบมีกลุ่มน้องน่าจะนักเรียนมปลายครับก็แบบ หุยพี่ซันนี่พี่ซันนี่แล้วแบบน้องก็กรี๊ดแล้วก็กระโดดกันอะไรแบบนี้ครับผมก็แบบโห
ผมก็มองไม่เห็นผมไม่ซื้อคอนแทคเลนส์
อยากอยากจะกรี๊ดตอบเหมือนกันวันนั้นครับก็แบบดีใจมากครับที่แบบมีวันนี้
ใช่ครับก็เหมือนกันแบบว่าออกไปข้างนอกก็แบบมีเจอบ้างครับแบบแบบแฟนๆที่รู้จักเราอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากคือแบบเหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราบทที่รับมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกับเราไหมหรือว่าโอ้ยนี่แหละเป็นชายห้าสิบห้าสิบ
อืมครับก็มีความคล้ายกันเพราะว่าสายลมเองเนี่ยเป็นคนชอบแกล้งเป็นนักวางแผนครับมีความเจ้าเล่ห์นิดหน่อย แต่ว่าด้านที่แตกต่างก็จะเป็นด้านอายุครับเพราะว่าสายลมเนี่ยเป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารอย่างนี้ครับก็จะมีมาดแบบหนึ่งที่แบบจะมีความสุขุมเวลาอยู่กับคนที่ไม่ได้สนิทคนที่ไม่ใช่คนรักอะไรแบบนี้ครับ
ครับของน้ำเหนือกับผมก็เรื่องที่แตกต่างกันเลยมีแค่นิดเดียวครับก็คือเรื่องอายุกับประสบการณ์การทำงานแค่นั้นเลยครับที่เหลือไม่ว่าจะเป็นกินเก่งพูดเยอะหรือว่าแบบ energy เยอะๆซุ่มซ่ามนี่ก็เหมือนเป๊ะเลยครับ
อ่าแล้วถ้าบอกว่าเหมือนเดี๋ยวขอถามคำถามต่อเลยอย่าง ซันนี่จะต้องแบบชอบเข้ายิมอย่างเราในตัวละครต้องไม่เข้ายิม
<laughs> ก็เหมือนครับ
อย่างนั้นไหมเป็นแบบนั้นเลย
ตัวจริงก็เหมือนครับ
<laughs> แล้วตอนนี้แบบว่าเป็นไงคะว่าตอนที่ถ่ายเราต้องแบบฟิตหงฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องออกกำลังกายแบบเพิ่มเติม
อืม ช่วงนั้นก็คือเข้าหนักเลยครับเพราะว่า ผมเนี่ยอยากจะให้ตัวละครสายลมออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ออกกำลังกายมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่แต่มันเหมือนกับ ติดอยู่จุดหนึ่ง มันน้ำหนักก็ไม่เพิ่มจะลงก็ไม่ลงอ่ะลงบ้าง <laughs> แต่ว่าไม่เพิ่มก็เลยแบบตัวไม่ได้ใหญ่ขึ้นครับแต่ว่า พอ มาเป็นนักแสดงของมีไมวายเนี่ยพี่เมย์ก็คือดูแลทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะโภชนาการอย่างเวย์โปรตีนฟิตเนสแล้วก็เทรนเนอร์อีกครับทุกอย่างก็เลยแบบส่งเสริมมากๆเลยทำให้น้ำหนักขึ้นมาแบบ เจ็ดแปด โลเลยครับ
แล้วอย่างปลั๊กล่ะเราต้องเข้าไปเป็นตัวละครแบบเป็นแบบ planner เนาะทุกอย่างจะต้องเร็วแบบจุ๊บจับจุ๊บจับอะไรอย่างเงี้ยเรามีไปแบบเตรียมตัวหรือเวิร์กช็อปตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ที่จริง ก็คือพอได้เป็นแบบ wedding planner organize อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า detail งานมันเยอะมากแล้วก็เลยแบบไปทำการบ้านกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับว่าแบบ คน organize เวลาไปจัดงานเขาจะต้องแบบมี part ไหนบ้างซึ่งแบบในบทของพี่เมย์เองก็จะเขียนแบบละเอียดอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเขาก็อยากโชว์การทำงานของ organize ของน้ำเหนืออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเรียกได้ว่าเข้าใจง่ายครับ
เช่นฉากนี้ที่คุณบอก
อ่า
ครับของกันไป
ใช่ครับ อันนั้นคือการใส่วอลครั้งแรกเลย
เออมันแปลกใหม่ดีไหม
แปลกใหม่ครับเพราะว่าใส่ยังไงนะพี่คล้องหูไม่เป็น <laughs> ใช่ครับ
เออแล้วถ้าสมมติในเรื่องอะถ้าอยากให้แบบสมมติว่าวันเนี้ยเราสามารถ pick up ได้บทละครหนึ่งที่ไม่ใช่บทละครที่เราเล่นอยู่เราอยากเล่นเป็นตัวละคร
ใส่ลมครับ
อืม
ไหนลอง acting เป็นใส่ลม
อุ้ย
เฮ้ย
ยังไงดี ต้องแบบนั่ง นั่งนิ่งๆแล้วแล้วแล้วแต่คุณเลยครับ
แล้วแต่คุณเลย
ขอกวนกว่านี้ได้ไหมแบบแล้วแต่คุณเลย
แล้วแต่คุณเลยครับ
เออแต่คุณต้องฟิตนะคุณต้องฟิตหุ่นนะ
นี่แหละอุปสรรคใหญ่สุด
เป็นบทดีกว่า
อ่ะแล้วซันนี่ล่ะ
ผมอยากจะตอบว่าเป็นน้ำเหนือนะแต่ว่าผมคิดว่า ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้
แหม
ฉีดยาไหมไหนเส้นเลือด
ไม่เจอ
ดึงแขนไปหมดแล้ว
ครับ จริงๆน้ำเหนือเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นบทที่ท้าทายมากเพราะว่า มันจะต้องมีความโบ๊ะบ๊ะมีจังหวะมี พูดคนเดียวไม่ให้แปลก ใช่ผมคิดว่ายากมากครับ
ลองไหมอยากลองไหม
ไม่อยากครับ
อ้าว
เออมันก็ตอบไปเลย
ไม่อยาก
ก็ตอบไปเลย
แล้วบอกว่าอยากเป็น
ว่าตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้แล้ว เรางุ้ยได้ไหมแบบงุ้ยแบบน้ำเหนือ
อะไรนะครับ
น่ารักอ่ะหน้าน่ารักน่าหยิกอ่ะ
แบบน่ารักอะแบบซับที่แบบเขาอะ
แบบพูดคนเดียวบนโต๊ะว่าแบบเฮ้ย
เออแบบแม่ซื้อก็ได้แบบอ่ะแม่ซื้อมา
อ่ะถือถือถือ น้ำเหนือก็จะถือของมาแล้วก็ดม
อุ้ยหักปะ
ช็อตมาก
แรงมากแรงมาก
นั่นแหละครับประมาณนั้นครับ ก็จะมีแบบอยู่กับตัวเอง อะไรแบบนี้จังหวะในแม็ก
รถใหญ่ ใหญ่ละใหญ่ละ อ่ะแล้วแบบปกติสมมติเวลาว่างๆแบบอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วปกติเรามีอ่ะเขาเรียกว่า activity อื่นๆบ้างไหมที่ทำด้วยกัน
โอ้ รู้มาจากไหนก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> แซวแซวแซว
แอบดูในทวิตเตอร์
ครับก็ พวกเราก็มีแบบ มีไปทะเลไปโบว์ลิ่งไปกินข้าวแล้วก็ขนมเนี่ยแหละครับที่เป็นแบบ เป็นกิจกรรมโปรดของพวกเราเลยคือไปตะเวนหากินขนม
ใช่ครับ
มีแค่นี้เองเหรอ เยอะกว่านี้
อ้าว
ขออีก
ขออีก
ขนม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 
อ่ะก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่น
อ่
โอ้ย
เพื่อเพิ่ม
า
energy กันหน่อย
ได้ครับ
ว่าเป็นยังไงอ่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
ได้ครับ
ในกระดาษที่วางอยู่ตรงหน้าของคุณนั้นจะมีคำอยู่เยอะแยะมากมายคุณต้องหยิบมา หยิบปุ๊บคุณจะต้องร้องเพลงที่มีคำคำนั้นอยู่ในเนื้อเพลงเออไม่ต้องขึ้นต้นไม่ต้องลงท้ายอยู่ตรงกลางไม่มีใครว่าอ่ะให้เปิดยิงฉุบกันใครเริ่มก่อน
อืม
อุ้ยฮัลโหล
เป็นสัญญาณยิงฉุบหนึ่งสองสาม เฮ้ยเรายอมแพ้ปะเนี่ยเรายอมแพ้ปะเนี่ย
ไม่จะชนะเริ่มก่อนได้
อืม
อยากให้เริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง
เริ่มก่อนไหม
ได้งั้นผมเริ่มก่อนอ่า
มันคือ
ฮ่าอีกแล้วเล่นมุกเดิม แผนครับ
แผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าว
อันนี้คิดออกนี่
คงจะ
ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเราเลย แต่เป็นท่อนของพี่ซันนี่
คิดออก
คงจะเป็นเหมือนแผนการที่โชคชะตาแอบแพลนมาให้สองเรานี่
เออ
หนึ่งคะแนนของ
มาลงโทษเลยครับ ผมยอมแพ้ได้ไหม ของ
เฮ้ยง่ายอยู่นะ
คอมเป็นมุมมองคนอื่นที่มองมาเขาคิดออกไง
แต่เราคิดไม่ออกเหรอ
หยิบเองสิ <laughs> ของของ
นึกอยู่นึกอยู่
แล้วก็ไล่ไล่ไล่เนี่ยครับ
A few moments later.
อ่าโอเคโอเค
<laughs> มา
นี่คือทำนองแห่งไม่มีคำว่าของด้วยว่ะ มีไหมแห่งความเล่าเล่า
นึกอะไรนึกถึงเรื่องเก่า เพลงนี้ของเรา
อ่าแต่เพลงนี้ของเรายังคงอยู่ในใจ
เอ้ย <laughs>
อ่าถือว่าได้คะแนนเท่ากันแหละ ต่อไป มา อะไรอ่ะทำไมน้องดูเยอะอ่ะ
เพลอ
เผลอ
เฮ้ยอันนี้ง่าย
อ้าวช่วยหน่อยงั้น <laughs> ข้ามค่ะข้าม กัน นี่คิดออกแล้ว จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน <laughs> เรียบร้อย มี
แค่ขอมีเธอข้างกัน
เออ
เพลงซีรีส์เราอยู่แล้วนะครับ
เท่านี้ก็ไม่ต้องการพิธีใดอยู่คู่มีครับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ <laughs> เฮ้ยทำไมผ่านไปเร็วจัง
โหเร็วอะไรดูเหลืออีกประมาณสองร้อยใบ
การ
อ่ะพี่ตู่ร้องค่ะ
การ
เพลงเราก็มี
แต่ตะกี้ร้องไปแล้วมันจะซ้ำมาดิ
อืม
ขอคิดก่อน การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจอ่ายกเครดิตให้พี่กันครับ
อืม
<laughs> ขอเฮ้ยได้แต่คำง่ายนะเนี่ย
ขอ ถ้าจะไม่ซ้ำเหรอ
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ
อืม ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ
ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง
ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่างอ่า
ยา
งงกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
อุ้ยแรง
อืม
ชอบ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชวบชวบ เฮ้ย เธอ
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่ออะไรก็ไม่รู้
เมื่อสองเรา มาฮัลโหล
ถือว่าเกมนี้เสมอสูสี
โอ้ย
อีกอันถือว่าแถมไหนๆก็หยิบมาแล้วแต่เพลงนี้ต้องร้องคู่กัน
น้ำ คนละเพลงดีกว่า <laughs> กลัวเพลงที่เรารู้จักเขาไม่รู้จักกันดิ
อ่ะ เริ่มก่อน
หยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อน อยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจ อ่า
หยิบทำไมหยิบขึ้นมาทำไมมันจะจบอยู่แล้ว
น้ำตา ช้าช้าลงหน่อยพอฉัน
อันนี้ผมต้องหยิบไหมเนี่ย อ๋อโอเค อันเดียวกันหยิบใหม่ดีกว่า
ไม่เราหยิบเพราะว่าเราจะได้คะแนนเยอะกว่า
หรือคุณจะยอมแพ้น้อง
ถ้าเกิดผมไม่รู้แล้วผมค่อยยอมได้ไหม
อิ่ม
อ่ะยอมแพ้ยอมแพ้ เขาคะแนนนำไงเราก็แฟร์ๆ วิดพื้นไปง่ายๆวิดพื้นห้าพันล้านครั้ง
เอาดิ
ไม่ห้ามเลยเหรอเงียบเลยอะตอนเนี้ย
ให้ทำอะไรดีล่ะ วิดพื้น
ที่คิดไว้ว่าเคยอยากแกล้งเขาแล้วยังทำไม่ได้
ให้เขาวิดพื้นแล้วกันครับ ให้เขาวิดพื้น burn อาหารกลางวันออก ผ่านทางอ้วก
ไม่อ้วกไม่อ้วก
ห้าทีแล้วกันครับ
ห้าทีครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับการวิดพื้น
เฮ้ยห้าทีเหรอครับกี่มืออะ
เฮ้ย ไม่ให้ใช้มือเลย ได้ไหม
หึ ครบแล้วเนาะ